สวัสดีครับนักเรียนทุกคนนะครับ วันนี้นะครับก็มาเรียนกับครูเก็ตนะครับในวิชาการงานอาชีพนะครับ ซึ่งวันนี้เราจะเรียนกันเรื่องวัสดุอุปกรณ์การเกษตร เราไปเรียนกันเลยเย้ อุปกรณ์แรกนะครับคือช้อนปลูก การใช้งานใช้สำหรับขุดย้ายต้นกล้าในการปลูก ขุดหลุมปลูก หรือใช้ขุดหรือตักต้นกล้า อุปกรณ์ที่2นะครับคือส้อมพรวน การใช้งานใช้สำหรับพรวนดินรอบๆต้นพืช ไม่ควรใช้พรวนดินที่แข็ง อุปกรณ์ที่ 3 คราใช้สำหรับเกลี่ยดิน เก็บเศษหญ้า ตกแต่งการปลูก เมื่อสักครู่นี้นะครับ ก็เป็นเพียงแค่ตัวอย่างเท่านั้นเองนะครับ เดี๋ยวคราวหน้านะครับคุณครูก็จะอัดคลิปนะครับ ให้ความรู้กับนักเรียนต่อๆไป นักเรียนต้องติดตามชมนะครับ วันนี้คุณครูเก็ตไปแล้วนะสวัสดีครับ บ๊ายบาย